เวลาคนเราประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้คุณประสบความสำเร็จ คุณอยู่ในจุดไหน คุณเพิ่งเริ่มทำงาน คุณดังไม่ดัง การที่ไปดูถูกอาชีพที่เขาหาเลี้ยงครอบครัวอยู่อะครับ ผมว่าบางครั้งบางคนเขารู้สึกว่าแบบมันถูกดูถูกอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นก็คือตอนที่เมื่อก่อนผมจะมีกลุ่มพี่กลุ่มหนึ่งที่แบบผมไปมาหาสู่วันเกิดผมอย่างเงี้ยธรรมดาจัดนะคาราโอเกะพี่เขาเป็นระดับไฮโซเขาก็มาร่วมงานวันเกิดผมคือพี่ๆในกลุ่มดาราเซเลบไฮโซในกลุ่มนี้เขาน่ารักทุกคนจนวันหนึ่งมีคนคนนึงเข้ามาในกลุ่ม เขาก็เป็นบุคคลที่น่ารักคนหนึ่งสร้างสีสันมีชื่อเสียง แต่บางครั้งการพูดเล่นการพูดคำพูดคำจาของเขาผมไม่แน่ใจเจตนาของเขาว่าเขาพูดเล่นหรือว่าเขาตั้งใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเกิดจากที่แซวรูปผมชอบฉีกขาอะไรเงี้ยด้วยเราเป็นครูสอนเต้นนะครับเขาก็แซวผมสักพักหนึ่งมาเรื่องเนี่ยแม็กทำไมแกไม่ดังวะ แกอยู่ในวงการบันเทิงมาดูคนอื่นสิผมจำคำนี้ได้ดีดูคนอื่นสิเขามีการมีงานกันหมด ผมตอนนั้นเหมือนเราพูดอะไรไม่ออกอะแล้วเราก็แบบ มันจะหัวเราะมันก็ไม่เต็มปากแต่เราพยายามจะกลบเกลื่อนให้ทุกคนลืมเรื่องที่เขาพูดนะตอนนั้นนะให้เร็วที่สุดเราก็นั่งกินข้าวต่อก็กินไม่ลงหรอกครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เขาพูดคำนั้นออกมาเราไม่กล้ามาเจอพี่ๆเขาอีกเลย พี่ๆในกลุ่มคอยส่งไลน์อะครับ ในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานแบบ อีเวนต์งานอะไร เฮ้ยมาสิมาสิเราก็อ่านแล้วไม่ตอบผมไม่ว่างครับ แต่เรื่องจริงคือเราอายที่จะไปเจอพี่ๆเขา แต่พี่ๆเขาก็คงจะจำรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้แต่คนที่จำคือคนที่อยู่จุดนี้ใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงนะคนเราคือผมเป็นคนเคารพตัวเองเรายอมรับตัวเองว่าเราไม่ดังไม่อายนะครับเรื่องที่เราไม่ดังแต่ว่าเวลาใครมาพูดกระแทกคำว่าไม่ดังต่อหน้าคนอื่นมันคนละแบบนะมันอาย
แล้วตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่กล้าสู้หน้าในกลุ่มนั้นอีกเลยใช่ไหม
คือไม่ใช่ไม่กล้าสู้หน้าแต่เรียกว่าเราเลี่ยงที่จะไม่ไปเจอพี่ๆเขาอะครับเพราะว่ามันมีทั้งพี่ๆแล้วก็มีคนที่เด็กกว่าเราพี่ๆยังพอโอเคแต่คนที่เด็กกว่าเราที่เขามีงานกว่าเราในนั้นน่ะ เขาได้ยินคำนั้นเราก็อายน้องอะอายแบบโอ้โฮเอาอะไรมาขายเด็กๆเงี้ยเราก็อายนะพี่
มันเป็นปมในใจเราเลยไหม
ทุกครั้งเราเห็นเขา มันเลี่ยงที่จะไม่เห็นเขาไม่ได้เปิดไปช่องไหนก็เจอมันก็จะเรื่องนี้ก็จะวนอยู่ในหัว หรือต่อให้ไม่เจอปุ๊บอะเวลาเราด้วยหลายๆอย่างด้วยแหละแบบ ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรพอเราไม่มีงานเราก็จะวกวนเรื่องนี้มาตลอดมันก้องอยู่ในหัว
ผ่านมากี่ปีแล้วคะเรื่องนี้
ผมว่า 3-4 ปีได้ครับ 3-4 ปีแล้วเราก็จะมีเพื่อนสนิทเราผมจะบอกก่อนว่าผมไม่ได้ออกมาเหยียบเขา เพื่อนสนิทเราทุกคนจะบอกว่ากูรู้เรื่องนี้ของมึงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแบบแม้กระทั่งโรงเรียนสอนเต้นพี่แม็กหนูจำได้เจ้าของโรงเรียนเขาเป็นน้องเรา พี่หนูจำได้พี่ยังพูดเรื่องนี้ให้หนูฟังอยู่เลย ผมจะบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วผมออกมาพูดอะไรอ่ะ เขาอยู่บนนี้เนาะเราอยู่แค่นี้ คนรู้จักเขาเยอะแน่นอนผมโดนคนของเขาโดนแฟนคลับเขาด่าผมยับแน่ๆผมว่าผมใช้สติ ผมถึงออกมาพูดนะเวลาที่มันสมควรนะครับเราใช้สติเราใช้ความอดทน ผมรู้สึกว่า4 ปีที่ผมแบกรับมันไว้อะกับช่วงเวลาไม่ถึงกี่เดือนของเขาอะ4 ปีของผมที่ผมสูญเสียไปอะ ผมว่าไม่รู้สิค่าทุกคนมันต่างกันแต่คุณค่าที่ผมเสียไปค่าในตัวผมที่มันเสียไปอะ
อืม
มัน4 ปีแล้วนะครับ ผมอยากให้คนมองอีกมุมนึงว่าผมไม่ได้มาเหยียบเขาแต่ผมใช้สติ
อืม
มากกว่าเราเป็นครูนะพี่เราเป็นครูสอนเต้นเราสอนเด็กเราไม่ดูถูกเด็ก เราพุชเด็กให้เขาสอบเข้ามหาลัยได้ เรามีวิธีพูดเด็กไม่เก่งเราไม่พูด หนูทำไม่ได้หนูทำให้ดีขึ้นสิ เราต้องมีวิธีการพูดให้มันถนอมจิตใจคนอะแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันเราเล่นกันมันคนละแบบนะครับ มันคนละแบบกัน
เราก็เลยบอกว่าถึงเวลาที่ต้องชดใช้กรรม
ใช่คำนี้ผมรู้สึกว่าไม่ต้องเราหรอกพระก็พูดเราไม่ได้เข้าวัดเข้าวานะแต่ทุกคนจะรู้คำนี้หมดว่าบางอย่างเราไม่ต้องไปแก้แค้นเขาถึงเวลากรรมเวรมันมีจริง แค่นั้นจบแล้ว
ทุกวันนี้คือเราได้แบบพอเราได้โพสต์ไปมันทำให้เราปลดล็อกไหมว่า
ปลดล็อกมากครับแต่ผมจะมีความคิดอยู่เสมอว่าแม็กถ้าแม็กโพสต์มันเป็นดาบสองคมนะคนที่จะมองว่าเราเหยียบเขาคนที่เรามองว่าเราก่อกระแส ถ้าเราเลือกนะพี่มันโล่งว่ะปล่อยไปเหอะให้คนด่าเรากลุ่มนึง ก็ยอมโล่งไม่มีใครแบกความทุกข์ไว้จนวันตายอ่ะพี่ถ้าผมต้องแบกไว้ เราเป็นคนมีอะไรเราไม่เล่าให้แม่ฟังไง เราตัวคนเดียวในกรุงเทพโอเคเล่าให้เพื่อนฟังก็จริง แต่เพื่อนเขาก็จะไม่ได้มาลิ้มรสชาติความเจ็บปวดตรงนี้อยู่เราแบกมันไว้แน่นอนมันส่งผลถึงสุขภาพจิตเรา ทำงานก็ วนอยู่ในหัวพี่ใช่ป่ะผมเป็นคนเวลาเดินไปไหนเงี้ย เวลาเพื่อนบอกว่าทำไมไม่ทำตัวให้มันเป็นดาราหน่อย ดาราได้ไม่เต็มปากว่ะ ด้วยโดนคำนั้นมาเรารู้สึกว่าเราก็คือคนธรรมดา เป็นครูสอนเต้นทำไมไม่เอาราคาดารามาใช้ทำไมแม็กคิดราคาถูกจัง 1,000ก็สอนแล้วเราคือครู นั่นนักแสดงก็อีกราคาหนึ่งเราจะเอาความเป็นนักแสดงมาใช้ในอาชีพครูไม่ได้เราต้องแยกแยะ ให้ถูกเราต้องเคารพในอาชีพนั้นๆก่อน ไม่ใช่ว่าเอาความเป็นดาราพราวโอ้ฉันเป็นดาราฉันมาสอนเต้นเธอฉันเรียก10,000ไม่ใช่นะ
กระแสตีกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วคนให้กำลังใจเยอะมากเยอะมากจนเรา โอ้มันอบอุ่นโดยทั้งที่เราไม่เคยเห็นหน้าคนที่ให้กำลังใจด้วย ทางโซเชียลใครก็ไม่รู้ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆผมตอบไลน์ตอบ DM ตอบข้อความใน Facebook หรือแบบใน Twitter หรือว่าใน TikTok พี่เยอะมากขอบคุณคนเยอะมากเราไม่คิดว่าคนจะเข้าใจเรามีคนกลุ่มคนที่เขาเคยโดนดูถูกเขาได้แบบเหมือนเราเป็นตัวแทนพวกเขาอะครับเขาบอกว่าทำให้พวกเขาหายอึดอัดเราไม่คิดว่าแบบเรื่องตรงเนี้ยของคนคนนี้คนเดียวมันจะช่วยคนจิตใจหลายๆคนได้เหมือนกันครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าเขาฟังอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
ผมจะบอกว่าพี่ผมไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกพี่แต่ผมแค่ มันมีเซนส์บางอย่างทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องออกมาพูดแล้วแหละ ต่อให้ผมดูถูกพี่ผมออกมาพูดอะ ผมว่า พี่อยู่มาจนวันนี้พี่คุ้มชีวิตพี่คุ้มแล้วพี่ได้เงินเยอะพี่มีชื่อเสียงมันคุ้มค่า กับพี่เยอะแต่4 ปีที่ผมแบกรับไว้แบบมันไม่คุ้มเลยสำหรับผม ผมไม่ได้อยากจะเหยียบใครผมไม่มีเจตนาแต่แบบถ้าผมจะแบกรับไว้แล้วผมเจ็บปวดไปจนวันตายผมขอออกมาพูดดีกว่า
อืมโอเค